รค่ะ
เพราะคำว่าคุณค่าของชีวิตไม่มีวันเกษียณ จึงทำให้ผมมาพบทุกท่านในวันนี้ ชารนรถมาสเตอร์ณัฐวัฒน์ จีรวงศ์ไกรสรสวัสดีครับ ครับเอ่อไม่ทราบว่าบางท่านยังไม่เคยเจอผมใช่ไหมฮะ โอเคเนาะโอเคเอ่อผมผมเนี่ยบ้านเกิดอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นคนต่างจังหวัดโดยกำเนิดนะครับเป็นอะไรที่ว่าเอ่อ ที่บ้านเนี่ยเป็นเกษตรกรนะครับเป็นเกษตรกรอยู่ที่ภาคใต้ใครอยู่ภาคใต้บ้างครับ อ๋อโอเคครับเออครับแล้วก็เรียนที่หนังสือที่นู่นนะฮะแล้วจบมัธยมก็ที่นู่นนะครับเรียนหนังสือนะครับในภาพนี่ เห็นไหมครับอันนี้เป็นภาพเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ห้าสิบปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นวัยรุ่นนะครับแน่นอนฮะความใฝ่ฝันของคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะผมคนหนึ่งนะครับที่ว่าอยากจะเติบโตอยากจะมีอะไรที่ดีๆในชีวิตฮะเพราะว่าได้รับการปลูกฝังมาจากคนที่ไปทำงานหรือไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่กรุงเทพแล้วเข้ามาเล่าให้ฟังตลอดเวลานะครับเข้าหูมาตลอดครับแน่นอนฮะเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งเนาะที่มีความฝันนะครับซึ่งเป็นความฝันที่ฝังลึกเข้าไปในใจนะครับว่าเออสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมากรุงเทพนะสมัยก่อนเนี่ยถ้ามากรุงเทพเนี่ยก็ถือว่ามาผจญภัย ฟังแล้วแปลกเนาะสมัยก่อนมาผจญภัยในกรุงเทพนะโอ้ต้องเจอนู่นเจอนี่ครับเพราะอะไรฮะ เรา ผู้ใหญ่ก็ปลูกฝังว่าต้องเรียนเรียนให้เรียนให้เก่งๆนะโอเคแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะแล้วก็รีบหางานทำนะแน่นอนฮะเราก็พยายามทำตามนั้นครับเรียนให้จบจบให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งเป็นอะไรที่ว่าทุกๆคนก็ทำแบบนี้กันนะฮะ เป็นไงครับ พอมาเรียนที่กรุงเทพแน่นอนฮะ ก็ได้อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆได้รู้ ว่ากรุงเทพมันยังไงเป็นยังไงกันแน่นะครับโอเคนะครับเราก็พอจบปั๊บเนี่ยก็รีบสมัครงาน ตอนสมัยก่อนผมสมัครงานก็คือว่าเขียนใบสมัครเป็นชุดฮะเป็นปึ้งเลยฮะไล่ตั้งแต่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่สุขุมวิท <laughs> ไล่ก็คือไปทุกบริษัทฮะที่ว่าเออเป็นไปได้ที่ว่าจะรับเราก็ทำงานนะฮะก็ได้มีโอกาสทำงาน เขาเรียกว่าเป็นลูกจ้างนะครับลูกจ้างบริษัทเอกชนไม่ทราบว่าในที่นี้ใครเป็นเคยเป็นลูกจ้างเอกชนมาก่อนครับ อ่าโอเคซึ่งเป็นอะไรที่ว่าแน่นอนฮะเพราะเราอยู่บริษัทเอกชนการแข่งขันสูงไหมครับ สูงนะครับตำแหน่งสูงสุดเป็นเหมือนกับยอดสามเหลี่ยม บนสุดฮะก็มีแค่คนเดียวเนาะหรือเจ้าของนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งว่าเราก็เอ๊ะเป็นอะไรที่ว่าถ้าเราจะไต่ขึ้นไปสูงสุดแน่นอนฮะ คนคนนั้นที่อยู่ข้างบนเราก็ต้องลาออกก่อนถูกไหมฮะเราถึงจะขึ้นไปได้แต่ถ้าเรารอไม่ได้เป็นไงครับ ก็หางานใหม่หางานใหม่หางานใหม่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคแน่นอนฮะพอพอถึงจุดตันว่าเฮ้ยถ้าเราจะขยับตำแหน่งขึ้นไปเนี่ยจะต้องทำยังไงไอ้คนที่อยู่ข้างบนเราไม่ออกสักที โอเค ก็เออมีอย่างหนึ่งที่เราคิดได้ในตอนนั้นคือว่าไปเรียนหนังสือต่อครับ ก็ไปทำเขาเรียกปริญญาโทเนาะภาคค่ำหนักหนาแค่ไหนเราก็ต้องยอมฮะพอเลิกงานปั๊บก็ไปเรียนเรียนกลับมาปั๊บเป็นอะไรที่ว่าหนักหนามากโอ้โหการบ้านเต็มไปหมดครับเพราะอะไรฮะเพราะเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง คิดอยู่เสมอก็คือสร้างโอกาสให้กับตัวเองเพื่อไล่ล่าความฝันเพราะว่าความฝันของเรามีเยอะเนาะก็คือว่าเราจะไม่ลืมความฝันของตัวเองเนาะโอเคแน่นอนฮะเราบอกว่าโอเคนะเราจะมีการวางแผนตัวเองเนี่ยจบในด้านของ marketing คือการตลาดนะครับจะมีการวางแผนอย่างงู้อย่างนี้วางแผนเนี่ย ก็เคยได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งที่ มีประโยคสั้นๆว่าข้าขอลิขิตชีวิตข้าเอง ไม่เกรงดินฟ้าเคยได้ยินไหมครับอ๋อโอเคนะแต่แน่นอนฮะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า พอถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยพอเรามีครอบครัวปั๊บมันมีอะไรที่ว่าแรงกดดันของงานที่ทำเพราะอยู่ฝ่ายการฝ่ายการขายและการตลาดเนี่ยถูกกดดันจากตัวเลข ถ้าตัวเลขดีเป็นไงครับสบาย เจ้านายไม่มาเรียกคุยนะแต่ถ้าตัวเลขไม่ดีโอ้โห อยู่ในห้องเย็นครับเย็นจริงๆฮะเป็นอะไรงี้บ่อยๆแรงกดดันก็เยอะประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเรามีเรามีลูกนะสองคนที่ตัวเล็กๆนะครับไม่ค่อยมีใครเขาเรียกอะไรนะเออการเอาใจใส่เนี่ยเป็นอะไรที่ว่าเราอยากจะได้อย่างที่เราต้องการนะครับก็ต้องลาออกจากงานเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตสามร้อยหกสิบองศาเลยครับซึ่งแน่นอนฮะการที่ลาออกเนี่ยจากงานประจำรายได้ประจำเราก็หายไปถูกไหมฮะ เอ๊ะทำยังไงที่จะให้เรามีรายได้เข้ามาแต่เข้ามาแน่นอนฮะมันจะไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าสิ้นเดือนจะต้องได้รับเงินสิ้นเดือนจะต้องรับเงินแต่อันนี้ไม่ใช่ไงก็ไปหางานอิสระทำนะครับก็คือหาอะไรก็ได้ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแล้วได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในบริษัทเครือข่าย แน่นอนเป็นบริษัทที่ใหญ่บ้างเล็กบ้างเดี๋ยวก็เปลี่ยนแผนตลาดเดี๋ยวก็นู่นนี่คือไม่มีความแน่นอนฮะก็คือไปไปวนเวียนวนเวียนอยู่หลายปีนะครับ หลายปีมากๆจนกระทั่งว่าลูกโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งเรียนจบเรียนจบปั๊บภาระเราหายภาระเราหายเป็นไงครับ นึกถึงตัวเองครับ โอ้โหอายุหกสิบแล้วนะ เอ๊ะจะทำอะไรดีถามว่าช่วงนั้นเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งกายและใจแต่ใจเราสู้เพราะเราไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกนะครับตอนนั้นบอกได้เลยว่าความมั่นคงเนี่ยในตัวเองเนี่ยเท่ากับศูนย์ฮะ เท่ากับศูนย์จริงๆครับ มีความรู้สึกอย่างเดียวครับวิตกและกังวลมากบางคืนนะนอนไม่ค่อยหลับ ชีวิตเราจะยังไงกันแน่ เพราะว่า แน่นอนนะลูกเติบโตไปหางานทำของเขาเนี่ยเขาก็ต้อง อย่างว่าเนาะการสร้างตัวเองสมัยนี้มันจะยากมากๆนะครับ เออจะทำอะไรดีเนาะความมั่นคงก็ ไม่มี แน่นอนนะเราก็พยายามหาอะไรที่เป็นธุรกิจที่มั่นคงไม่มีความเสี่ยงและลงทุนน้อยที่สุด เพราะว่าเพราะเราไม่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วนะ ก็ภาวนาภาวนาอยู่อย่างเดียวว่า ขอนะขอให้เราร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย เพราะว่าต้องใช้อะไรฮะ ต้องใช้เงินถูกไหมฮะซึ่งนี้ซึ่งตรงนี้ต่างหากเนี่ยแต่ช่วงนั้นเราก็พยายามหาโอกาสนะครับ แน่นอนฮะก็มีอยู่วันหนึ่งสวรรค์เป็นใจ มีวันหนึ่งเพื่อนโทรมานะครับ กริ๊งว่าเฮียเคลชื่อเล่นนะเคลนะครับมีธุรกิจตัวหนึ่งชื่ออะโทมี่นะครับมาจากประเทศเกาหลีเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าจำเป็นนะครับมี ไม่ทราบว่าพี่เนี่ยสนใจไหม แล้วเป็นไงค่าสมัครเท่าไหร่ว่าสมัครฟรีตกลงครับผมผมสมัครอะโทมี่เพราะสมัครฟรีครับ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ว่าเออแน่นอนฮะมันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายง่ายนะครับโอเคสิ่งแรกที่ผมทำก็คือว่าผม คือไม่มีทางเลือกอยู่แล้วฮะก็พยายามดูว่าธุรกิจนี้มันเป็นไปได้ขนาดไหนก็พยายามศึกษาหาข้อมูลของอะโทมี่ให้มากที่สุดให้มากที่สุดนะครับ แน่นอนฮะ ผมก็พร้อมกับใช้สินค้าด้วยปกติเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรงฮะ เดี๋ยวน้ำมูกไหลนู่นเนี่ยเพราะว่าแน่นอนฮะการพักผ่อนก็น้อยเนาะโอเคพอภูมิแพ้ปั๊บพอได้กินเฮโมฮิมช่วงนั้นยังไม่มีเฮโมฮิมช่วงต้นนะก็ไปซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านนะมากินเออก็ ปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในสุขภาพของเราโอเคเออดีขึ้นดีขึ้น ผมอ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ เข้าเรียนรู้กับโทมี่เต็มที่เลยครับก็สมัครเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น volunteer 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 ก็คือว่าเออเขาเรียกว่า พวกอาสาสมัครพวกเราเห็นน่ะถ้าเข้างานอะโทมี่เห็นไหม volunteer เนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะก็จะให้พวกพนักงานพวกสมาชิกอย่างเราเนี่ยเป็น volunteer ผมก็สมัคร volunteer ตั้งแต่ต้นเลยครับ เป็นไงครับสนุกสนานครับได้รู้จักคนนู่นคนนี้ได้ศึกษาวัฒนธรรมของอะโทมี่ตลอดโอ้ดีจังเลยดีจังเลยนะเออปรากฏว่าเราช่วยงานเสร็จปั๊บบริษัทก็ให้นู่นให้นี่มาเราให้ให้กับเราเนี่ยซึ่งเป็นสินค้าที่ใหม่ด้วยด้วยใหม่มากๆจำได้ว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับเอ่อสิวเกี่ยวเกี่ยวฝ้า เกี่ยวฝ้านะปรากฏว่าเข้ามาใหม่ๆปั๊บอ้าวเนาะเออพี่ๆเอาเลยเอาไปคนละขวดเอาไปใช้โอ้โหเป็นสินค้าใหม่ด้วยเออบริษัทก็ใจกว้างดีเนาะเออ เราก็มีความประทับใจอยู่ในนั้นฮะแน่นอนฮะ ทุกวันนี้ก็คือ เราใช้สินค้าพอเราชอบตัวไหน นะครับเราก็พยายามแนะนำนะครับ สินค้าที่เราชอบแน่นอนฮะถ้าหากว่าเราเจอใคร เจอใครสนใจธุรกิจผมก็พยายามพาเข้าระบบเข้าระบบเพราะรู้ว่าระบบนี้จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เบาขึ้นมีคนอื่นที่เก่งๆมาพูดแทนเราถูกไหมฮะ เราก็พยายามพยายามถักทอนะครับถักทอเครือข่ายของผู้บริโภคให้มากที่สุดมากที่สุดมากที่สุดแน่นอนฮะผมทำอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งสร้างโอกาสให้กับตัวเองแน่นอนฮะเราให้โอกาสให้กับทุกๆคนไปในตัวด้วยนะครับอ้าวแล้วทำถึงเมื่อไหร่ล่ะแน่นอนฮะถ้าเราถักทอให้มากพอคนจำนวนให้มากพอมากพอแน่นอนฮะผลก็ตามเกิดเกิดขึ้นมาเองนะครับการทำแบบนี้ฮะเป็นการแบบซ้ำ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 และซ้ำแต่ที่ไม่ซ้ำคืออะไรรู้ไหมฮะ รายได้ครับ มันไม่ซ้ำครับเปลี่ยนตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆเออนี่คือผลตอบแทนที่มันที่มันสุดยอดจริงๆนะครับต้องทำให้ยาวนานให้เพียงพอนะครับก็พยายามใช้นะครับเอ่อก็คือระบบของบริษัทเนาะเป็นอะไรที่ว่าอันนี้ก็คือเป็นภาพที่ผมออกไปทำงานนะครับผมทำงานพื้นฐานครับทุกงานพื้นฐานที่ที่เราจัดขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเราเองหรือที่บริษัทผมจะพยายามเข้าไปฮะ แล้วพาทีมงานเข้าไปเรียนรู้ด้วยกันพร้อมๆกันนะครับแน่นอนทีมงานมันก็โตเติบโตโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นภาพที่ว่าทำงานตลอดเวลานะครับอออยู่ต่างจังหวัดก็ไปนะครับกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงกรุงเทพโอเคเนาะเราก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรการทำงานที่อันเนี้ยเห็นไหมฮะโอเค เราก็กินไปด้วยเที่ยวไปด้วยคุยไปด้วยฮะก็คือทำงานไปด้วยฮะก็คือเป็นแบบเป็นแบบงานทั่วไปที่พวกเราพอรู้กันนะเนาะโอเคครับ ผู้นำระดับสูงมานะครับเราก็เข้าไปเข้าไปฟังด้วยอะไรด้วยนะก็คือมาบรรยายโดยเฉพาะนะครับคือเรียนรู้ตลอดเวลาที่เราเรียนรู้เพราะว่าเราต้องการเรียนเพื่อนำไปถ่ายทอดนะครับให้กับทีมงานว่าทำแล้วจะได้แบบนี้แบบนี้นะให้เขาเห็นภาพนะครับโอเคนะครับอันนี้ที่ศูนย์นะครับกลุ่มใหญ่เลยครับเห็นไหมฮะโอเคเป็นไงครับ ระบบก็คือว่า บริษัทเนี่ยเน้นมากก็คือแปดขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดมากครับหนึ่งกับสองเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่แนวคิดของเรา นะครับแนวคิดความฝันการตั้งเป้าหมายตั้งใจที่แน่วแน่แนวคิด ส่วนข้อที่สาม สี่ ห้า หกนี่ครับลิสต์รายชื่อการเชิญชวนอธิบายธุรกิจติดตามผลนะครับ ก็คือค้นหาครับ ค้นหาวิธีการนะครับส่วนเจ็ดกับแปดให้การปรึกษาก็คือการพัฒนาและก็รักษาคนของเรานะฮะเดี๋ยวรายลึกๆลึกๆเดี๋ยวลองถามผู้ที่ชวนท่านมาเนาะไอ้นี่ครับอยากให้ท่าน ลองไปศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับส่วน eight core checklist ก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ cloning นะครับตรงนี้ต่างหากนะครับโอเคเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ โอเค โกร้อยโกร้อยโกร้อยหมายว่าไปหาผู้บริโภค หนึ่งร้อยคนนะครับแล้วให้ผู้บริโภค สร้างผู้บริโภคขึ้นมาหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วทำให้เขาใช้สินค้าร้อยชิ้นทุกวันนี้สินค้าโทมี่ในเมืองไทยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ชนิดนะครับ เป็นอะไรที่ว่าเราสามารถบอกเราสามารถเล่าเราสามารถ พูดความประทับใจให้กับผู้บริโภคทุกๆคนนะครับว่ามันดีอย่างงี้ดีงี้ดีงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นผู้บริโภค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปบอกต่อนะครับเพราะถ้าหากว่าเราใช้สินค้าน้อยแน่นอนฮะผู้บริโภคคนเดิมโอกาสที่จะซื้อซ้ำเนี่ยมีไหมครับ น้อยครับโอเคเนาะซึ่งตรงนี้ต่างหากโอเคครับ อ่าอันนี้ผลลัพธ์นะครับ แน่นอนทำมาแล้วก็ต้องมีผลลัพธ์นะได้มีโอกาสไปเที่ยวนะกับทางบริษัทเนาะไปที่เกาหลี สองสาม ครั้งแล้วก็ไปเที่ยวไต้หวันด้วยอะไรด้วยฮะซึ่งตรงนี้ต่างหากทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย บริษัทเนี่ยเขาดูแลอย่างดีนะเป็นอะไรที่ว่าเนี่ยทำให้เรารู้ว่าโอ้ไปเที่ยวกับอะโทมี่เนี่ยสุดยอดเลยน้องๆก็บริการเราดีมากๆเลยฮะจนเราประทับใจนะเออคิดว่าคงใช้บริการของน้องอีกตลอดตลอดไปนะฮะ <laughs> ครับไม่ทราบว่ามีท่านไหนอยากจะไปเที่ยวกับอะโทมี่บ้างครับยกมือหน่อยครับ โอเคนะครับขอให้ขอให้เป็นกลายเป็นจริงนะโอเคครับ อันนี้ไปที่ไต้หวันนะครับอันนี้ไต้หวันอันนี้เป็น Crown Master นะครับ อันนี้เป็นที่ที่ไต้หวันเหมือนกันครับนะครับอันนี้ไปเที่ยวนะครับอันนี้ ครับที่เกาหลีสวยงามมากครับเป็นภาพที่อยากให้พวกท่านจำไว้เลยนะครับไปให้ได้นะครับไปให้ได้เนาะนี่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ อาหารอร่อยครับ <laughs> อาหารอร่อยครับ อยากเชิญชวนอ่าโอเคได้พาครอบครัวไปด้วยเนาะ อ่า อะโทมี่เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็สร้างความฝันของเราให้เป็นจริงได้นะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจของเราเองเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มถูกไหมฮะโอเคครับ ตอนนี้มีคำอยู่คำหนึ่ง ที่พวกเราได้ยินกันบ่อยเขาว่า aging society เข้าใจคำนี้ฮะ aging society เขาเรียกว่าสังคมผู้สูงวัย ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ยุคของ สังคมผู้สูงวัย เรียบร้อยแล้วนะครับ คำว่าสังคมผู้สูงวัยแปลว่าคนที่มีอายุหกสิบปี มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศ เยอะไหมครับ และเป็นยังไงครับ แน่นอนฮะ คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปจะมีความเขาเรียกโดดเดี่ยวอ้างว้างไม่ค่อยมีคนใส่ใจนะครับแล้วก็ขาดเอาใจใส่จากลูกหลานนะครับแล้วก็ขาดแรงงานที่จะพัฒนาประเทศนะครับแน่นอนฮะคนหนุ่มสาวจะแต่งงานน้อยลง นะครับเพราะแรงงานจริงๆเนี่ยจะหมดไป แล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยเป็นไงเขาจะเริ่มต่ออายุครับจากหกสิบ ทำถึงหกสิบ หกสิบห้า เคยได้ยินใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ต่างหากเฮ้ย โอ้โหมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะเป็นภาระค่าใช้จ่ายของประเทศชาติด้วยผมไปที่ไต้หวันไปที่เกาหลีฮะเจอฮะสวนะทำงานอยู่ที่สนามบินอะไรเอ่ยเนี่ยทำงานครับดูรู้เลยหกสิบห้าขึ้นไปแน่นอนฮะเป็นอะไรที่ว่านี่ไงถ้าหากว่าเรามีอะโทมี่รองรับรองรับไว้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีความอุ่นใจนะครับอุ่นใจเนาะ ขอให้เรา ไปเยี่ยมลูกหลานนะครับให้ลูกหลานมีแต่รอยยิ้ม มีความอบอุ่น ครับออกมาต้อนรับเรา อาม่าอากงคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมหนูบ่อยๆนะ อยากได้ยินคำนี้ไหมครับ สมมุติว่าเรามีรายได้ในสักห้าแสนหรือหนึ่งล้านบาทต่อเดือนเนี้ยเป็นไงครับ เป็นคนสวที่มีคุณค่าถูกไหมครับ ใส่ใจเราดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะจากโลกไปแล้วอะ สมมุตินะ จากโลกไปแล้ว ทุกๆวันอังคารอะ ติ้งติ้งติ้ง อังเดือนหนึ่งสี่ครั้งอะ บวกอีกสองครั้งคือวันที่เจ็ดกับวันที่ยี่สิบสองอะที่เป็นโบนัสอะ เป็นไงครับ เสียงสวรรค์ชัดๆเลย โอ้โหติ้งติ้งติ้งอ่า เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเงินเข้าบัญชีอีกแล้วเหรออู้ตายเลยน่ารำคาญจังเสียงนี้ เป็นไงครับ แม่เราอยากจะมี มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ เราต้องขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายนะครับที่สร้างธุรกิจอะโตมี่ส่งต่อถึงลูกหลานของเรานะครับแน่นอนฮะถ้ามาดูภาพนะครับของคนที่ประสบความสำเร็จใน Imperial Master นะครับ ปาร์ค ดองซอน ซึ่งท่านนี้เนี่ยเป็น Imperial ท่านที่เก้าของอะโทมี่ Imperial คือรายได้ตั้งแต่สามถึงห้าล้านบาทนะครับ พอท่านจากโลกนี้ไปเนี่ยแน่นอนนะก็ส่งต่อถึงลูกของท่าน ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไปเนี่ยท่านประธานปาร์คเนี่ยได้โทรไปหา บอกว่า มีอะไรให้ช่วยไหม ปาร์คดองซอนตอบว่า ไม่มีแล้วหมดห่วงแล้ว หมดห่วงแล้วท่านจากผมก็ได้เจอตัวเป็นๆตอนที่ท่านมาประเทศไทย ประเทศไทยเนาะโอเคซึ่งเป็นอะไรที่ว่าโอ้ มันมันมันยอดเยี่ยมจริงๆนะลูกหลานก็สุขสบายนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ว่าถ้าลูกหลานมาสร้างเนื้อสร้างตัวจากที่พ่อแม่ยังไม่ได้ให้สมบัติอะไรเลยนะฮะมาสร้างเนื้อสร้างตัวบอกได้เลยว่ายากหรือง่ายครับ ยาก ยากมากเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้หนุสารพัดเต็มไปหมดเลยฮะเป็นเลยไหมอีกท่านหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นลูกสาวท่านนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือสวสูงวัยอิมเอจา อิมเอจาท่านนี้เนี่ยเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่หกสิบเก้าครับใครอายุหกสิบเก้ายกมือให้หน่อย ยังนะโอ้โหท่านมีโอกาสมากกว่ามากกว่าอิมเอจาเยอะได้จนช่วงแปดสิบเอ็ดฮะท่านเป็น Crown Master Crown Master นี่รายได้คือหนึ่งล้านบาทขึ้นไปท่านอยู่ Crown Master Club ด้วยฮะโอ้โหเป็นอะไรที่ว่าสองล้านบาทขึ้นไปแน่นอนฮะ แน่นอนครับเป็นไงครับ ไปเยี่ยมลูกๆหลานๆลูกหลานชอบไหมครับ ชอบ เพราะอะไรฮะ เออ นี่ไงนี่คือความอบอุ่นเพราะอะไรฮะพอเราทำอะโตมี่ทำหนึ่งได้ถึง สามลูกและหลาน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มฮะ นะครับ จงเป็นลูกที่ดี ตอนที่พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณยังมีชีวิตอยู่ ความกตัญญูไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะเพราะเราไม่มีโอกาสกะตะเวที หรือตอบแทนบุญคุณท่านอีกต่อไป อขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจเนาะลองศึกษาเรียนรู้ไหนๆก็เสียเวลามาแล้ว ศึกษาเรียนรู้ว่าเพื่อความสำเร็จของตัวเราคนที่เรารักนะครับ See you at the top ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับชาวโรดมาสเตอร์ณัฐวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง